สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ นุ่นจะมาทำยำหอยดองนะคะยำหอยแมลงภู่ดองนะคะ ก็อันดับแรกนะคะ เดี๋ยวจะใส่ อันนี้เป็นหอยแมลงภู่นะคะ ที่นุ่นดองไว้นะ
โอเค
อาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวเทออกให้ดูนะคะ อันนี้นุ่นดองเองนะคะ ก็จะไม่ได้ใส่สีเนาะไม่ได้ใส่สีนะคะ ก็หน้าตาเป็นแบบนี้
ใช่
นะคะ อันนี้ไม่ได้ใส่สีเลยนะคะ เขาก็จะสีออกน้ำตาลแบบนี้นะ นี่ค่ะ ค่ะเสร็จแล้วนะคะ เราก็ ค่ะอันดับแรกนะคะ เราก็ใส่นี่ลงไปเลยค่ะ ตะไคร้นะคะ ตะไคร้ อ่า หัวหอมนะคะ
นี่
หัวหอมซอยนะคะ
อันนี้ น้องมาก นี่น้องมาก
แล้วก็จะมี
นี่น้องมากเนาะ
อันนี้เป็น
นี่
ผักชีต้นหอมนะคะ หั่นนะคะ แล้วก็จะมีขึ้นช่ายนะคะ นุ่นใส่ขึ้นช่ายนิดนึงนะคะ
อันนี้
แล้วก็จะมี
นี่
ขิงซอยนะคะ
น้องมาก นี่ นี่สมัยเนาะอันนี้สมัย
แล้วก็จะเป็นพริกซอยค่ะ
สมัยเนาะมันไม่สมัยเนาะ
ค่ะ แล้วก็จะเป็นพริกซอยนะคะ ใส่ลงไปนะคะ
อันนี้จำมานี้
เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็ใช้ช้อนนะคะ คนเขานะคะ ค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ เนี่ยค่ะ ยำหอยดองนะคะ ก็ไปทำกันดูนะคะ แซ่บๆนะคะ สำหรับคลิปนี้นุ่นต้องขอลาไปก่อนนะคะ ขอฝากทุกคนช่วยตกกดติดตามช่องให้นุ่นด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ